EDUCA พา LEARN ใน episode นี้จะพาทุกคนไปดูกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่สามารถพัฒนาให้นักเรียนในโรงเรียน รวมไปถึงเด็กๆที่มีความต้องการพิเศษ ให้สามารถเรียนรู้และพัฒนาทักษะไปพร้อมๆกับเพื่อนๆคนอื่นๆได้กันค่ะ คณะละครสัตว์เอลโดราโดได้เข้ามาให้ความร่วมมือกับโรงเรียนแห่งหนึ่งในประเทศเยอรมัน ในการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้กับเด็กๆในโรงเรียน โดยโรงเรียนได้จัดให้กิจกรรมนี้เป็นโปรเจกต์ที่ทุกคนในโรงเรียนได้ทำร่วมกัน และจัดเป็นการแสดงโชว์ร่วมกับคณะละครสัตว์ ซึ่งกิจกรรมนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนในโรงเรียนได้ฝึกการทำงานร่วมกัน และฝึกการปรับตัวให้คุ้นเคยกับสถานการณ์ที่แปลกใหม่ ซึ่งเด็กๆในโรงเรียนมีเด็ก 3 คนที่มีความต้องการพิเศษในการเรียนรู้ร่วมกับเพื่อนๆ เซบาสเตียน เลชา และแพทริก ทั้ง 3 คนมีอุปสรรคทางการเรียนรู้ที่อาจจะช้า และไม่สามารถที่จะจดจ่อกับบทเรียนได้เท่ากับเพื่อนคนอื่นๆ โดยทั้ง 3 คนได้เลือกฝึกและเรียนรู้กิจกรรมตามความสนใจของตัวเอง เซบาสเตียนเลือกที่จะฝึกการแสดงโชว์ร่วมกับแพะ เช่นเดียวกับแพทริก เขาจะฝึกการแสดงแพะเช่นกัน แต่เขาเป็นคนที่มีความมั่นใจและกล้าแสดงออก จึงได้ร่วมกับเพื่อนๆ ไปทำการประชาสัมพันธ์ เชิญชวนผู้คนท้องที่ให้มาร่วมชมกิจกรรมการแสดงของพวกเขา และเลชา เธอเลือกที่จะฝึกโหนบาร์ลอยฟ้า โดยทุกคนจะได้ทำงานร่วมกับเพื่อนๆ และเรียนรู้สิ่งใหม่ที่ท้าทายพวกเขา ภายใต้สภาพแวดล้อมนอกห้องเรียน เราไปดูวันแสดงจริงกันดีกว่าค่ะ เด็กๆทุกคนแสดงโชว์ออกมาได้ยอดเยี่ยมมากเลยใช่ไหมคะ สิ่งที่เด็กๆได้รับจากกิจกรรมการแสดงโชว์ละครสัตว์ในครั้งนี้ นอกจากพวกเขาจะได้เรียนรู้การทำงานร่วมกับเพื่อนคนอื่นๆแล้ว พวกเขายังได้รับโอกาสในการแสดงความสามารถและศักยภาพของตนเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเด็กๆที่มีความต้องการพิเศษ การที่พวกเขาได้ฝึกฝนและแสดงโชว์บนเวทีต่อหน้าทุกคน ถือเป็นเรื่องที่ท้าทาย และต้องใช้ความกล้าเป็นอย่างมาก ซึ่งนอกจากที่พวกเขาจะได้ฝึกการเข้าสังคม ปรับตัวให้อยู่ร่วมกับเพื่อนๆคนอื่นๆในวัยเดียวกันแล้วนั้น กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในครั้งนี้ ถือเป็นการสร้างความเชื่อมั่น และมั่นใจในตนเองให้กับพวกเขา ให้เชื่อว่าจริงๆแล้ว พวกเขานั้นก็สามารถเรียนรู้ และฝึกฝนเพื่อแสดงออกมาได้เหมือนกับเพื่อนคนอื่นๆเช่นกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน EDUCA พา LEaRN ด้วยนะคะ แล้วพบกันตอนหน้าค่ะ